สวัสดีค่ะ เรื่องห้องน้ำสาธารณะใช้อย่างไรลดเสี่ยงโรค ในวันที่โควิด สิบเก้า ระบาดใหม่ มีวิธีป้องกันอย่างไร ล้างมือก่อนจับสิ่งของต่างๆ เช่น ลูกบิดประตู เมื่อจับสิ่งของต่างๆแล้วให้รีบล้างมือ ประมาณ ยี่สิบ วินาทีมาตรการหลักที่ห้ามละเลย ที่ต้องปฏิบัติตามมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อ สวมหน้ากากเป็นนิสัยและห้ามไว้ใต้คาง ล้างมือบ่อยๆ ใช้ช้อนกลางส่วนตัว กินอาหารร้อนปรุงสุกใหม่ สแกนไทยชนะ ขอบคุณค่ะ